สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะ ทางบ้าน ทุ่งขุนน้อยนะครับตำบลแจละแม่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่เห็น คอกนี่นะครับวังช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับแต่ว่า หาเจ้าของบ่เห็นนะครับ บ่เห็นเจ้าของก็เลยมาใหม่ในรอบแรงนะครับ พอดีพอเพิ่นพอดีนะครับสวัสดีครับนี่
ครับผม
อ่าขอทราบชื่อ
ไอ้พิชานนท์ขจรฟุ้ง
พิ
พิชานนท์ขจรฟุ้ง
พิชานนท์ขจรฟุ้งอ๋อ
ครับชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์
ครับ
อ่าคุณนนท์ นามสกุลเดียวกับสจ ศรีบู
ครับ
ขจรฟุ้ง
ครับ
ลูกชายท่านสจ
ครับ
โอ้เนาะ พ่อบ่อยู่แล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นครับ
ถือว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ที่ใจกว้างคนหนึ่งเลย ท่านสจศรีบูขจรฟุ้งนะครับนี่ อ่าคุณนนท์ เฮ็ดงานอยู่
อยู่ไอ้อบต.หนองบัว
อบต.หนองบอ
ครับ
แล้วเลี้ยงงัวนี่เด้เลี้ยงเป็น
ก็ก็เป็น นี่ล่ะพอได้ออกกำลังกายพอได้ <laughs> ใครก็หาหาเลาะเล่นอยู่
<laughs> บ่
<laughs> ก็เคยเลี้ยงมาก่อนเนาะครับเนาะ
บ่ โอ
เลี้ยงมาแต่ก่อนตั้งแต่อยู่กับท่านสุรศักดิ์พู้นล่ะ
้ อืมอืม
ครับ ก็เลี้ยงไปฟาร์มใหญ่
ตะกี้เลี้ยงอยู่ที่บ้าน
บ้านโพมูล
บ้านโพมูล
ครับ
สุรศักดิ์ฟาร์มแม่นบ่
แม่นแม่นครับสุรศักดิ์
เลี้ยงหลายอยู่บ่ตะกี้
ฮ้วยมันเกิด มันสิเกือบร้อยอยู่บ่ตอน
โอ้เกือบร้อยแม่นบ่
ครับครับ
ตอนนี้สุรศักดิ์อ่าตอนนี้สุรศักดิ์ฟาร์มนี่เลิกแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
ก็คือ บ่ได้เลี้ยงแล้ว
ครับ
แล้วฟาร์มเด้
ฟาร์มก็ ก็มี ก็ มันก็ลางเทื่อก็มีคนไปอยู่หั้นผมก็ไปตัดหญ้ามื้อเช้านี่ครับ
โอ้แต่หญ้ายังมีอยู่
ครับครับหญ้าก็พอ
โอ้เที่ยวไปตัดหญ้าอยู่โพมูลแม่นบ่นี่
ครับแม่น
ฝั่งวารินพุ่นเด้พี่น้องแถวแถวเลยหาดคูเดือไปนี่
ครับก็หลายหญ้า
<coughs> โอ
หญ้าเก่าที่เคยปลูกนะครับ
้ เออนี่
มันก็มันก็อยากปนแหน่ล่ะเดี๋ยวนี้มัน
ตัดมา เอาเวลาไหนไปตัด
ก็ช่วงเลิกงานก็ประมาณส่ำ
เลิกงานสี่โมงแลง
แม่นครับ
เลิกงานมากก็บ่ได้ไปใส่เลยติแต่ละมื้อนี่
ก็อยู่กับงัวนี่แหล้ว
ต้องต้องไปตัดหญ้ามาให้งัวซุมื้อ
ครับ
ตัดมานี่คือกินแลงกินเช้าแม่นบ่นี่
ครับ
อ๋อ อู้ประมาณจักโลเนี่ยสิบกว่าโลอยู่เนาะ ไป
ก็พู้นแหล้วครับ
ตัดหญ้า ไปกลับไปกลับรวมสามสิบด้วยนี่
ก็ประมาณพู้นแหล้วครับ
ค่าน้ำค่าน้ำมันรถมาแม่นเพิ่นน้อยๆแต่ละแต่ละเดือน <laughs>
จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
เฮ็ดงานอยู่อบต.หนองบอเนาะ
ครับ
เออ แล้วก็เอาเวลาเลิกงานมา เลี้ยงงัวนะครับ บ่แม่นเลี้ยงงัวแดงเด้พี่น้องบ่แม่นเลี้ยงงัวพื้นบ้านบ่แม่นเลี้ยงงัว อ่าลูกผสมบรามันนะครับที่เห็นอยู่นี่ตอนนี้ มีสองสายพันธุ์หลักๆก็คือ ชาโลเล่เนาะกับ
ครับ แบงกัด
แบงแม่นบ่
แม่นแบง
บ่แม่นแองนะแบง
บ่ครับ ก็ส่ำสายพันธุ์เดียวกันล่ะ
อ่าอ่า
ครับ
แบงกัดเอ๊ะถ้าแบงกัดมันสิน้อยกว่านี้นะผมว่าน่าจะเป็นแองกัดนะ <laughs> ซื้อมาบ่ครับนี่หรือจังได
ก็ซื้อมาเบิดนั่นล่ะครับ
ซื้อมาเบิดเลยบ่
ครับ
เริ่มเลี้ยงใหม่นี่แต่ปีใดครับนี่
ก็ประมาณสามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้ว
ครับ
ก็มีอยู่ซ้ำนี่บ่
มี มีส่ำนี้ล่ะครับ
มีอยู่ซ้ำนี่คือมีแม่
ก็มีตัวตัวซื้อมาใหม่อยู่ เขาว่ามันสิออกเดือนธันวาว่าลูกแซมว่าซั้น
โอ้มี โอ้ซื้อแม่ลูกมาเลยบ่
ตัวหนึ่ง ย่างย่างไปเบิ่งติล่ะครับ
โอ
บ่บ่ลูกมัน
้
โอ๊ย แม่มัน
ลูก แม่มันแม่นบ่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องนะครับตัวนี้ซื้อมาใหม่เป็นแอง
เขาว่าแอง
แองกัสคือกันเนาะนี่เนาะเป็นแองกัสซื้อมาใหม่แต่ว่ามันทองทองมิสเตอร์แซนอยู่บ่
ครับ แม่นครับ เขาว่ามิสเตอร์แซน
โอ้ ซื้อมาแต่ไสแล้วนี่
ซื้อมาแต่อิหยังน้อของอยู่โคราชพู้นล่ะ
โอ้ซื้อมาแต่โคราช
ครับ
แพงบ่
ก็ประมาณสอง สองเก้า
สองหมื่นเก้า
ครับ
อ้าวก็บ่แพงตัวล่ะ
ครับ
ซื้อมาจักเดือนแล้ว
ของน้องประมาณสองเดือนนี่ล่ะ
ซื้อมาเพิ่งช่วงสองเดือนนี่แม่นบ่โอ้ค่าส่งเบิดจักบาทแล้วมาแต่โคราชนะ
ครับ ค่าส่งเขาบ่เอาน้องเนาะน้องชาย
เขาบ่เอาโอ้โอ้สองหมื่นเก้ารวมส่ง
ครับ
ทองมิสเตอร์แซนอยู่คลอดเดือนใดนั่นนี่
เดือนธันวา
คลอดเดือนธันวา
ครับ
อีกเดือนกว่าๆนี่ติ
ครับ ก็จะมาเบิ่งลูกก็จะมา
โอ้ยอยากมาเบิ่งเด้อยากเห็นเด้ <laughs> ทองมิสเตอร์แซนเออลืมบอกไปว่าอ่าคุณนนท์นี่อยู่ในกลุ่มของ
ครับ พ่อ
โคนินอุบล
ครับ พ่อมนไข
อ่า ของพ่อบุญไขเนาะกลุ่มของพ่อบุญไขโคนินอุบล
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้ก็มีแต่งัวต้นน้ำแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
บ่ทันได้ขุนเลยบ่
แม่น ก็ว่าสิขุนหมอน้อยนั่นล่ะ
ฮะ
หมอน้อยลูก
มีตัวเตรียมขุนแล้วแม่นบ่นี่
ยังยังยังอยู่
อ๋อยังน้อยๆอยู่
มันยังน้อยอยู่
นี่เป็นงัวที่เกิดกับคอกบ่
แม่นครับ
ก็แสดงว่าสิซีไอพ่อเองขุนเองแม่นบ่
ครับ
บ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้ซื้องัวเขามาขุนเนาะ
ครับ
ก็จะอาศัยลูกเพาะเจ้าของนี่แหละเอ้ามันคือมีเขามันเป็นแองกัสหรือเป็นวากิวตัวนี้
แองบักดำนั่นบ่
เออแมน
อันไหนแม่มันอี อีนั่นเด้
โอ้เป็นแองกัสเนาะ
ลูกบักบิ๊กแบ็ก
ลูกบิ๊กแบ็ก
ครับ มันก็สิเป็นอุลตร้าแบ็กบ่เขาเอิ้น
โอ้ อืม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 
เพราะว่าเลือดไอ้
โอ้นี่สิเก็บไว้ขุนเอง
ครับ
นี่จักเดือนแล้วครับนั่น
หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่า กะงัวสิยืนโล่งขุนได้อย่างน้อยๆก็ปีครึ่งเนาะ
แม่นครับ
ก็เลี้ยงไปอีกปี <laughs> จังสิเริ่มขุน ตอนหรือยังนี่
ยังยัง
เป็นอย่างคือว่าตอนแต่น้อย
ว่างหันมันฝนตกเขาย้านมันอักเสบก็จัก
โอ้ โอ้ฝนตกยานอักเสบ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะสิเอิ้นหมอมา
อืม ก็ตอนไว้แต่น้อยละมันดีเนาะ
ครับ
นี่ ก็คือตั้งใจว่าสิเฮ็ด อ่า ลูกงัวเจ้าของ
ครับ
ขุนเอง
ครับ
ว่าท่านมีนโยบายแบบสิซื้อมาขุนบ่ช่วงนี้
มันก็ตัวนั้นมันลงทุนหลายเนาะ
ลงทุน
<laughs>
ตอนนี้เราก็ลงทุนซื้อแม่งัวเข้ามาบาง
แม่นครับ
สามสี่ ปีน่ะหลายโตแล้วเนาะนี่
ครับ
แต่ก็ บ่ได้ขยายไปหลายกว่านี้แม่นบ่แม่แม่แม่พันธุ์
ก็ ก็สิเอาประมาณนี้ล่ะ ลางเทื่อก็หาเบิ่งอยู่
อืม
หาเบิ่งเก็บไปเรื่อยเรื่อยนะครับ
อืมอืม อืมเก็บไปเรื่อยๆเนาะว่าแต่มันมีหญ้าเลี้ยงมันนี่มันก็พอเลี้ยงอยู่นี่
ตาม ตามกำลังนั่นล่ะ
ครับนี่ อยู่ในคอกพี่น้องบ่ได้เข้าไปถ่ายข้างในให้เบิ่งแต่ ชัดเจนอยู่นะครับนี่ก็คือ คุณนนท์ตั้งใจว่าจะเก็บไว้ ขุนเป็นงัวเนื้อเกรดพรีเมียมเองนะครับ นี่ แล้วที่ แม่พันธุ์ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้นั่นมีผสม วากิวไหนบ่
ก็มีตัวนี้ล่ะครับ
มีตัวนี้ที่ซื้อมานี่เนาะ
ว่างหั้นก็ พวกสองตัวว่างหั้นก็รอรอบ รอรอบผสม
บ่ทัน บ่ทันสมแม่นบ่โอ้รอรอผสมแม่นบ่
บักแซนคือกัน แม่นแม่นครับ
โอ้ ก็ตอนนี้ที่ เลี้ยงแม่พันธุ์อยู่ก็มีรอรอบพร้อมผสม สองแม่เนาะ เป็นแม่ดำนั่นบ่หรือเป็นลูกชะเอ่อเป็นแม่ชาโลเล่ครับนี่
ครับ ชาโรเล่ก็ ลงทะเบียนกับผู้ใหญ่บุญไขเป็นแม่พันธุ์นั่น สะ สี่ตัว
สี่ตัว
แม่น
ก็คือซุมนี้เฮาก็สิผสมวากิวเบิดแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
ผสมมิสเตอร์แซนเบิดเลย
ครับ เทิงแซนเทิงอิหยังเกาะ
ทั้งแซนทั้ง
ไอ้
แบกมุกดา
แบล็ก แบล็กมุกดากับอิหยังตัวใหม่เพิ่นเอามานั่นนะบัก
อ๋อ ครับครับโอ
ซามูไรบ่
้
นี่ล่ะ
ซามูไร
ครับ
ครับนี่ เป็นอย่างคือบอกคืออยากเลี้ยงงัว ลูกผสมงัวแดงคือเข้าเจ้าคือชาวบ้านเขา
ผมบ่เลี้ยงจักเทื่อเดะม่วนน่ะเพราะว่าผมเคยเลี้ยงแต่งัวเนื้อ
บ่เลี้ยงจักเทื่อแม่นบ่ โอ้ อยู่สุรศักดิ์ฟาร์มตะกี้ก็เลี้ยงงัวเนื้อแม่นบ่
แต่ ครับ พวกบราห์มัน พวกอันนี้ล่ะ
โอ้บ่ได้คิดว่าสิเลี้ยงงัวแดงงัวพื้นบ้าน
บ่ครับ มันกินยากผมว่าม่วนนั้น
หึ
มันอยากกินหญ้ายากนะ
บ่ งัวซุมนี้มันกินหญ้าง่ายอยู่ตินี่
ครับ
หลักๆเลยอาหารของมันที่เฮาให้มันกินก็คือ
ก็หญ้ากับฟางนี่ล่ะครับ
มีแต่หญ้ากับฟาง
ครับ
โอ้ ตอนนี้มีแม่พันธุ์หลักๆที่ผสมได้ก็ สี่แม่ห้าแม่ที่ซื้อมาเนาะ
ครับ
ตัวนั้นล่อคลอดนะครับนี่
แม่นแม่น
หรือมีตัวทองอยู่บ่ตอนนี้
ก็มีตัวแม่เดียวนั่นล่ะท้อง
แม่ไหนแม่นุ่น
แม่นู่นล่ะครับ
โอ้แม่เที่ยวซุมนี้บ่ท่านมีตัวทองจักตัวบ่นี่
ก็รอรอบ
โอ้มันคืออ้วนแท้ตัวนี้
ตัวนี้ จักมันหนงอ้วนไปของมันเอง จักมันเป็นอิหยังก็
มันได้ลูกหรือยังนี่
ได้ล่ะครับ ตอนซื้อซื้อ
อยู่กับเฮานี่ไหม
บ่ บ่ ซื้อเขา เขามาแยกลูก
โอ้
ผมว่ามัน
ซื้อแยกลูกมาแต่ว่าอ้วนแห้งเนาะอ้วนกว่าหมูแห้งตัวนี้เด้
แม่น ก็อ้วนนะ ตัวนี้นั่นล่ะลูกเพิ่นน่ะบักดำนั่น
โอ้ตัวดำนู่นเนาะ
ครับ
ตัวนี้บ่มีปัญหาเพราะว่าให้ลูกแล้ว
ครับตัวนี้ก็แยกลูกมาก็เห็นตอนไปซื้ออยู่
อืม โอ้ก็เห็นอยู่แม่นบ่
ครับ แต่ว่าคันหมันก็สิขุนบ่จักแหล้ว
ตัวนี้ <laughs> ก็บ่อยากได้ล่ะเนาะ
<laughs> แม่น
เออขุนก็ส่งได้อยู่
ครับ
พ่วงพ่อใหญ่บุญไขไปที่เนาะจักโตนะตัวเมีย
แม่นครับ
<laughs> แต่ซุมื้อนี้การการตรวจการผสมก็ทันสมัยแห้งเขาอัลตราซาวด์เบิ่งเลยมดลูกเนาะว่า
ครับ
มันมีปัญหาบ่มีปัญหาสมัยตะกี้จกอย่างเดียว
<chuckles>
เออ จกอย่างเดียว <laughs> นี่แม่ชาโลเล่กะแม่ลูกมันเบิดมันบ่เลาะอยู่แถวนี้ลูกสองตัวนี่บ่
อีนี่มีลูกสองนี่
อ๋อลูกสองตัวแล้ว
ลูกเพิ่นนี่กับพู้น
อืมอืมอืม
นี่ๆๆอีจ่อยนี่แต่ว่าอยากพยายามเอาออกอยู่ม่วนชะละเลนี่ก็สิเลี้ยงแต่
โอ้สิขายบ่
ก็สิเอาแต่แบงกัดนี่ล่ะสายดำนี่ล่ะ
โอ้ คันขายนี่เฮาเฮาให้ผู้ใดแล้วมาซื้อบ่ตัวนี้เฮามีพ่อค้าประจำเฮาอยู่บ่
ครับ ก็มีคนมาเบิ่งอยู่มันบ่มันบ่ตรงกันน่ะนะก็เลยบ่อยากครับ
บ่ อ๋อ
ม่วนนี่ก็เอามาก็สมัยนั้นเอามาแต่สุรินทร์พู้นเดะพวกนี้
ตัวละเท่าใดนะเอามา
มาตอนนั้นก็สองสามหมื่นพู้นเดะ
สองสามหมื่น
สมัยแม่นเป็นเด็กน้อยพู้นพวกนี้
โอ้มันจะเป็นเด็กน้อยเลยบ่
แม่น
แล้วซุมื้อนี่เขามาให้จักบาท
โอ้ยผมว่าหลักหมื่นนี่ล่ะ
บ่หลักหมื่นนี่เท่าใดหมื่นเอาเว้าสู่ฟังแหน่
ก็สิหว่าง
เผื่อมีพี่น้องเฮาอยากได้
ผมว่าน่าสิบ่เกินหมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่ล่ะแม่น
เอาเท่าใดขายเอาสิเอาเออมาเออเอาเดี๋ยวเสียไปลง <laughs> เท่าใดขายเท่าใดขายได้จังซี่เออ
ครับก็ก็ลองให้เขามาพิจารณาเอา
หนึ่งสองสามนี่ ฮะ
ลองให้เขามาพิจารณาเอา
มันกะสิบ่คือเฮาบอกไปที่ล่ะบอกเฮาบอกไปเออประมาณนี้เขาก็สิมาเบิ่ง
ครับ
คันเฮาบอกไปมันบ่คือเขาก็บ่มาแล้ว <laughs>
ก็นี่ล่ะหลักผมว่านี่ล่ะ
ประมาณหมื่นหกประมาณนี้บ่
หมื่นหกครับ
หมื่นหกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่มาเบิ่งเอาแม่นบ่
ครับ ครับ
มันติดจ่อยเนาะว่าเนาะ
ติดจ่อย
ติดจ่อยในจักหน่อยขายเบิดสุดโตเลยบ่
ว่า ก็สิขายเหลือไว้แต่ม่วนดำนี่ล่ะ
เหลือแต่ม้วนดำ
ครับ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับนี่คุณนนท์บอกว่านี่ก็ให้ลูกแล้วแม่นบ่แม่นี่นะ
นี่นี่ลูกเพิ่นนี่
อ้าวลูกอยู่ข้างๆกันเนาะ
กับพู้น ครับ
ตัวนั่นตัวคู่คู่ในนี่
ตัวนั้นลูกเพิ่นบักจ่อยๆบักอั่น
โอ้ตัวนู่นทางในข้อกันว่าลูกเธอ
แม่น ตัวนี้เป็นสาวอยู่นี่
โอ้นี่ง้อนี่ง้อสาวชาโลเล่สาวกะอยู่ประมาณนี้เนาะราคาเนาะ
ครับก็สิ
ขายแม่นบ่
ก็สิได้ขายตั่ว
ถ้าได้ราคาประมาณนี้แม่นบ่สิบอกน้องมันว่าเบิ่ง
ครับ ครับก็สิไปหาม่วนจั่งซี้มาเลี้ยงล่ะ
ดำๆมาไว้เนาะนี่แล้วตัวน้อยๆนี่เด็กขายจังไดนี่
ตัวน้อยน้อยก็ไปกับแม่โลดแหล้ว
โอ้ไปกับแม่แม่นบ่
ครับ
อันนู้นก็ลูกผสมแม่นบ่น่ะอยู่หน้าคอกพุ่นน่ะ ลูกผสมชาโลเล่
แม่นลูกเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้แม่นี่บ่
แม่น
ตัวนี้เลือดคือสิบ่สูงคือซุมนั้นมั้งเนาะ
แม่นแม่น
ซุมนั้นเลือดสูงเพราะว่าขนหยองหมดเลย
เพิ่น
แต่ว่าลูกเธอก็คือมาขนหยองมาตอนนี้ตอนนี้นะแสดงว่าผสมน้ำเชื้อ
น้ำเชื้อของบัก ไอ้ มันชื่อหยังน้อ บักสก๊อตบ่
โอ้นี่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 
ครับ ของซาเล่อเมริกาบ่
อืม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 ก็ขายโคมเลยเนาะตัวนี้เนาะขายยกโคมเลยนี่ตัวนี้ก็ตัวละหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นมาเบิงพี่น้องมาเบิงคันมักคันอยากได้ชาโลเล่นั่นนะครับคือตัวนั่นก็คือแยกเดียวๆเนาะ
ครับ ครับ
แยกเดียวๆ
ก็สิหว่างหมื่น หมื่นต้นต้นมั้งนั่นก็ดาย
ประมาณ อืมประมาณก็มาเบิงเอานั่นแหละคือขายเบิดเลยชาโลเล่อยู่นี่
ครับ
สุดโตนะครับหมื่นกว่าๆพี่น้อง
นี่ม่วนม่วนนี่เลือดสูงอยู่นี่
นี่คำมันหญ้าถึงเนาะมันโอเป็นแนวนี้เนาะคือถ้ามีแปลงหญ้าปล่อยใส่นะเป็นตะเบิ่งแห้งเนาะ
แม่นครับ
ง้อซุ่มนี่นะครับนี่มันกินหญ้าเก่งนะครับนั่นก็เป็นสมาชิกของกลุ่มคนนินอุบลพี่น้องนะครับเหตุงานประจำนะครับเอาเวลาว่างตอนแรงเลิกงานซุมือต้องไปตัดหญ้ามาให้งัวมือละรถนั่นวะ
แม่น
ตัดเองขนเองเลยวะนี่
แม่น ออกกำลังกายไปนำ
พอได้ออกกำลังกายไปนั่มเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรแน่คุณนนท์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์เก้า
ห้าเจ็ดศูนย์เก้า
ครับ
ชาโลเล่อยู่นี่ขายทุกตัว
ครับ
ราคาก็คือบอกไปเนาะ
ครับ
หมื่นกว่าๆอยากได้มาเบิ่งเอาต่อรองได้
ครับ
นะครับก็คือถือว่าบ่แพงได้พี่น้องนี่บ่รูปบ่
ก็มันก็อยากบาดเจ็บแหน่นั่นล่ะ <laughs>
เคยได้ขายไปในบ่ลูกเธอนี่ตั้งแต่ซื้อมา
บ่ครับบ่ บ่ขาย
ตั้งแต่ซื้อมาก็มีอยู่ยังอยู่ครบสุดตัวเลยแม่นบ่โอ้
แม่นครับมีแต่อยากซื้อเพิ่มนั่นนะ
ไม่แต่อยากซื้อเพิ่มแต่ว่าจะบ่ได้ซื้อชาโลเล่แล้วเพราะว่าตอนนี้ทั้งกลุ่มของคนนินอุบลทั้งหนองสูงเนาะ
บ่บ่ครับ ครับ
เพื่อนให้เน้นเป็นงัวดำ
งัวดำ
อ่าเป็นแองกัสผสมวากิว
ครับ
หรือวากิวผสมแองกัสไปแนวนั้น
ครับ
แล้วก็น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตอนนี้ทั้งกลุ่มก็ใช้มิสเตอร์แซนใช้แบล็กมุกดา
ครับ
แล้วก็ใช้อ่าซามูไรบ่
แม่นแม่นเห็นเห็นว่าซามูไรบ่
สามตัว
ตัวใหม่
อ๋อสามตัวเนาะ
เห็นท่าน ผอ. เพิ่นว่าซามูไรนั่นล่ะ
อืมนี่ก็เป็นอ่าน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่เพิ่นพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าให้เกรดไขมันแทรกสูงในการขุนเป็นโคเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับนี่อ่ะพี่น้องนะครับผ้ามาเบิงนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับอาชีพเสริมที่ต้องดูแลเป็นประจำมือใดบ่ใดมาดูแลเนี่ยอด <laughs> ขอบคุณคุณนนท์หลาย ๆ
ครับผม
นะครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจเลาะเป็นเลาะบอกว่าแม่เป็น เอฟ ซี เลาะเป็นเลาะวะติ
แม่นแม่นครับ
โอ้แม่จักปีแล้ว
ไอ้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแล้ว โอ้
เป็นเอฟ
เพิ่น
ซี เลาเว้าม่วนว่าซั้น
โอ้ <laughs> เอาขอบ
สิบอกเลาว่า โอ๊ย เลารู้จักกับพ่ออยู่ว่าซั้น
อืมอืมอืม
ครับสิฝากบอกเลาอยู่
เอาฝากบอกแล้วแน่เด้อเอาขอบคุณหลาย ๆ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
ครับ
ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ รับรองความสะอาด และปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักษ์ใต้แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญกับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย